อ่ะพิมพ์พร้อมเลยค่ะ วันนี้ขออนุญาตแจกช้าหน่อยนะ ในกลุ่มเจ๊อาจจะลงให้ช้าหน่อยนะคะพอดีว่าวันนี้ ฉุกเฉินจริงๆ นะคะเข้าใจกันเนาะ0 กับ 7ค่ะนอย0แล้วก็7อ่ะพิมพ์พร้อมเลยค่ะขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะขอบคุณมากค่ะ0 กับ 7ค่ะวันนี้ฮานอยวิ่งรูด0แล้วก็7โอ้ยถ่ายรูปไม่ชัดเลยว่าวันนี้เป็นไรเนี่ย วันนี้ฟาดเคราะห์ ถูกหวย3ตัวแน่วันนี้ลาวนอย แซ่บแซ่บ โอเคสวยแล้ว อ่ะ0 กับ 7เจ๊ขอฟันที่7นะคะ0 กับ 7ขอฟันที่7ก็แล้วกัน เดี๋ยวฮานอยในกลุ่มเจ๊จะลงให้5 โมงนะคะ ขอหายใจก่อนเจ๊เหนื่อยมากเลยทุกคน หลังจากที่โดนชน รอประกันเป็นชั่วโมงไปโรงพัก ไปเคลียร์นู่นนี่นั่นวันนี้เหนื่อยมากเลยค่ะเอาฮานอยไปก่อนนะใครที่อยู่ในกลุ่มตายแล้วคนดู 36,000 ตกกระจายมาก นี่นอยนะคะเจ๊ไม่ได้ไลฟ์สดให้รัฐบาลนะ ทุกคนทำไมคนดูเยอะปานนี้ นะฮะขอบพระคุณค่ะขอบคุณทุกการทุกคนที่เป็นห่วงนะขอบคุณมาก นะฮะขอบคุณจริงๆเลย เจ๊รอดูแอดมินก่อนแอดมินลงหรือยังแอดมินลงแล้วนะฮานอยเจ๊ฟัน7นะคะวันนี้ฟาดเคราะห์ จะพาทุกคนถูก3ตัว อ่ะโอเคนี่นอยนะไม่ใช่รัฐบาลนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ ชัดไหมคุณแม่ ชัดไหมคะ ชัดนะ ชัดนะคะชัดนะอ่ะฮานอยฟันที่7เมื่อวานเข้า7557วันนี้ขอฟันที่7เม็ดเดียว72นะคะ872เน้นๆเล่นที่ปกติอย่างเดียวพอก็ได้ นะคะเพราะว่าเลขที่เจ๊คำนวณเนี่ยเจ๊คำนวณจากฮานอยปกติสถิติฮานอยปกติฮานอยดั้งเดิมของเราวันนี้วันที่20เดือน9ตอนนี้เวลา 15:44 น.สวัสดี 38,000 ท่านนะคะขอบพระคุณมากค่ะอ่ะโชคดีนะคะเจ๊ขออนุญาตปิดไลฟ์สดนะหวยลาวเจ๊จะลงให้ในกลุ่มตอน5 โมงนะคะทุกคนขานะหวยลาวจะลงให้ในกลุ่ม5 โมง
จิตตั้งกายาวาจา หังวันทาส่งน้อมนบนำผู้สูงทรงกาบองค์ยาเจ้าเอ๋ย